สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ รู้รอบรถ Auto Knowledge Podcast ครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่ผมว่าน่าจะถูกใจคนรักความเร็วหลาย ๆ คนเลยนะ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของรถยนต์ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของคำว่า Super Sedan นั่นก็คือ BMW M5 ครับ เรามี Timeline วิวัฒนาการของมันตั้งแต่คันแรกจนถึงคันล่าสุด วางอยู่ตรงหน้านี้เลย เหมือนเป็นแผนที่การเดินทางเกือบ 40 ปีเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เป็นการเดินทางที่ยาวนานมาก แล้วก็เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากๆ ในทุกยุคเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มไล่ไปทีละรุ่นนะ ผมว่ามีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือ อะไรคือจิตวิญญาณที่แท้จริงของ M5 กันแน่ มันคือเครื่องยนต์หายใจเองรอบจัดๆหรือเปล่า หรือว่าการขับเคลื่อนล้อหลังที่ดิบ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
ๆ หรือมันเป็นแค่ปรัชญาของการเป็นรถซีดานที่เร็วที่สุดในยุคนั้นๆ โดยที่ไม่สนว่าจะใช้เทคโนโลยีอะไร
ของ M5 มันไม่ใช่แค่กราฟแรงม้าที่พุ่งขึ้นเรื่อยๆ แต่มันคือการปรับตัว การนิยามตัวเองใหม่ในทุกยุคสมัยจริง ๆ ซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละรุ่น จะเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดเลย E28 M5 ปี 1985 ในยุคนั้นเนี่ย การมีรถซีดาน 4 ประตูที่วิ่งเร็วมาก ๆ มันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ขนาดไหนแล้วครับ
เรียกว่าเป็นการปฏิวัติเลยค่ะ ต้องนึกภาพยุค 80 นะคะ รถเร็วก็คือรถสปอร์ต 2 ประตูคันเล็ก ๆ แต่ BMW ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเลย คือไปหยิบเอาเครื่องยนต์ 6 สูบเรียงรหัส M88/3
อ๋อ บล็อกเดียวกับซุปเปอร์คาร์อย่าง M1 เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เอามายัดลงไปใน body รถซีดานของผู้บริหาร แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะ รถทุกคันประกอบด้วยมือค่ะ
โห ประกอบด้วยมือ
นี่คือจุดเริ่มต้นของสูตรสำเร็จที่ M5 ใช้มาตลอดเลย คือการเอาพละกำลังมหาศาลมาซ่อนไว้ในร่างของรถบ้านๆ
เหมือนเป็น wolf in sheep clothing หรือหมาป่าในคราบลูกแกะตัวแรกของวงการเลยสินะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันสร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมาทันทีว่ารถซีดานก็แรงระดับซุปเปอร์คาร์ได้ และการที่มันประกอบด้วยมือในจำนวนจำกัดมาก ๆ แค่ 2,000 กว่าคัน ก็ยิ่งทำให้มันกลายเป็นตำนานไปเลย มันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความหรูหรากับการขับขี่ที่เร้าใจ ซึ่งนี่แหละค่ะ คือ DNA ตั้งต้นของ M5
พอมาถึงรุ่นที่ 2 E34 ในปี 1988 ดูเหมือนเป็นการสานต่อให้ดีขึ้น แต่ก็มีจุดที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับ
ใช่ค่ะ E34 เหมือนการเอาพิมพ์เขียวของ E28 มาทำให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น แต่จุดที่ส่วนตัวคิดว่าน่าทึ่งมาก คือรายละเอียดทางวิศวกรรมที่ซ่อนอยู่ อย่างล้อลายดาวกระจายหรือ M System ที่เราเห็นกัน
ครับครับ ที่มีฝาครอบเหมือนใบพัด
ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วฝาครอบนั่นไม่ได้มีไว้เท่ ๆ นะคะ มันถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ให้เหมือนกังหัน ตักลมเข้าไปเป่าจานเบรก เพื่อช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นถึง 25%
โอ้โห แค่ล้อยังมีเรื่องราวขนาดนี้เลยเหรอครับ
นี่คือความใส่ใจในรายละเอียดที่แบบบ้าคลั่งมากในยุคนั้นเลย
สุดยอดเลย แล้วการมาของตัวถัง Touring หรือ Wagon ครั้งแรกนี่มันสำคัญยังไงครับ
มันเป็นการขยายนิยามของ M5 ค่ะ จากเดิมที่เป็นแค่รถซีดานผู้บริหารที่แรงที่สุด กลายเป็นว่าคุณสามารถมีรถครอบครัวที่ไปจ่ายตลาดวันเสาร์แล้วก็เอาไปวิ่งในสนามแข่งวันอาทิตย์ได้ด้วยคันเดียวกัน
อ๋อ เป็นรถคันเดียวจบเลย
ใช่ค่ะ และ M5 Touring E34 ก็กลายเป็นของหายากในตำนานไปเลย เพราะมันคือ M Car แบบ wagon คันแรก และยังเป็น M Car รุ่นสุดท้ายที่ยังคงประกอบด้วยมือด้วย ผลิตออกมาไม่ถึง 900 คันด้วยซ้ำ
โห หายากจริง ๆ หลังจากจบยุค 6 สูบเรียงที่สมบูรณ์แบบของ E34 เราก็มาถึงรุ่นที่หลายคนยกให้เป็นจุดสูงสุด เป็น M5 ที่ดีที่สุดตลอดกาล นั่นคือ E39 ในปี 1998 การเปลี่ยนมาใช้เครื่อง V8 ครั้งแรก มันเปลี่ยนโฉมหน้าของ M5 ไปเลยไหมครับ
เปลี่ยนแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ เหตุผลที่ E39 ได้รับการยกย่องขนาดนั้น เพราะมันคือความสมดุลที่สมบูรณ์แบบ
สมดุลระหว่างอะไรกับอะไรครับ
ระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ค่ะ คือมันมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยพอนะสำหรับยุคนั้น อย่างไฟหน้าซีนอน หรือระบบนำทาง แต่หัวใจและสัมผัสในการขับขี่ยังเป็นแบบอนาล็อกล้วนๆ พวงมาลัยไฮดรอลิกที่สื่อสารกับคนขับอย่างตรงไปตรงมา เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ที่ให้คุณคุมรถได้เต็มร้อย แล้วก็เครื่องยนต์ V8 400 แรงม้าที่ไร้ระบบอัดอากาศ ตอบสนองตามเท้าแบบเป็นธรรมชาติที่สุดเลยค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่รถยนต์จะเริ่มมีคอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะเกินไปหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือจุดพีคของยุคอนาล็อกจริง ๆ เป็น M5 ที่ให้ความรู้สึกบริสุทธิ์ในการขับขี่มากที่สุด มันอาจจะไม่ได้เร็วที่สุดถ้าเทียบกับรุ่นใหม่ ๆ นะ แต่มันมอบประสบการณ์ที่ยากจะหาได้จากรถยนต์ในปัจจุบัน
แถมเครื่อง V8 บล็อกนี้ยังเป็นหัวใจของ BMW C8 ที่เจมส์บอนด์ใช้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ยิ่งเพิ่มบารมีให้มันเข้าไปอีก
โอเค หลังจากที่ E39 สร้างมาตรฐานของความสมดุลที่สมบูรณ์แบบเอาไว้ ดูเหมือน BMW จะคิดว่าความสมดุลมันน่าเบื่อเกินไป พวกเขาเลยโยนตำราทิ้งทั้งหมด แล้วสร้างอสุรกายที่หลุดออกมาจากสนามแข่ง F1 นั่นคือ E60 ในปี 2005 ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V10
ใช่เลยค่ะ มันคือการประกาศศักดาของ BMW ในยุคที่พวกเขาทุ่มเทกับทีม Formula One อย่างเต็มตัว การตัดสินใจเอาเครื่อง V10 มาใส่ในรถบ้าน มันไม่ใช่แค่เรื่องวิศวกรรม แต่มันคือการตลาดที่บอกทั้งโลกว่า เทคโนโลยีจากสนามแข่งอยู่ในรถที่คุณซื้อได้
โอ้โห ซึ่งคู่แข่งตอนนั้นไม่มีใครทำได้
ไม่มีเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่ทำให้ E60 กลายเป็นตำนาน ไม่ใช่แค่เพราะเสียงของมันนะ บล็อกเครื่องยนต์นี่หล่อมาจากโรงหล่อเดียวกับที่ทำเครื่อง F1 ให้ทีม BMW Sauber
โห แล้วเสียงของมันที่ล่ำลือกันนักหนานี่มันขนาดไหนครับ
เสียงของ S85 V10 ตอนลากรอบไปถึง 8,250 รอบต่อนาทีเนี่ย มันไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์ แต่มันคือเสียงดนตรี เป็นเสียงกรีดร้องแหลมสูงที่ไพเราะและดุดันเหมือนรถแข่ง F1 จริง ๆ เป็นประสบการณ์ที่ลืมไม่ลงเลยค่ะ
ฟังแล้วขนลุกเลย แต่มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่เจ็บปวดเหมือนกันใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ
เกียร์ SMG ที่ขึ้นชื่อลือนามใช่ไหมครับคำว่าไม่นุ่มนวลนี่มันเป็นยังไง ช่วยขยายความให้เห็นภาพหน่อย
ให้นึกภาพตามนะคะ SMG มันคือเกียร์ธรรมดา ที่มีหุ่นยนต์มาเหยียบคลัตช์และเปลี่ยนเกียร์ให้เรา ซึ่งมันทำงานได้ไม่เนียนเหมือนสมองมนุษย์ ผลก็คือทุกครั้งที่เปลี่ยนเกียร์ ไม่ว่าจะขึ้นหรือลง มันจะมีการกระตุกหรือกระชากแบบหัวทิ่มหัวตำอย่างชัดเจน
อ๋อ ถ้าในสนามแข่งอาจจะรู้สึกดิบดี แต่ถ้าขับในเมืองนี่
น่ารำคาญขั้นสุดยอดเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะตอนรถติด
นี่ยังไม่นับเรื่องดีไซน์ในยุคคริสแบงเกิลที่คนเถียงกันไม่จบด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ยุคคริสแบงเกิลคือช่วงที่หัวหน้าดีไซเนอร์ พยายามฉีกแนวทางการออกแบบเดิมๆของ BMW ทำให้เสียงแตกเป็นสองฝ่าย คือมีทั้งคนที่รักมันไปเลย กับเกลียดมันไปเลย E60 ก็เลยกลายเป็น M5 ที่มีคาแรคเตอร์จัดจ้านที่สุด ทั้งดีและร้ายในคันเดียวกันจริง ๆ ค่ะ
ครับจากจุดพีคที่บ้าคลั่งของ V10 ดูเหมือนว่า M5 จะถูกดึงกลับสู่โลกแห่งความจริงกับ F10 ในปี 2011 นะครับ นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่บอกลาเครื่องยนต์ NA แล้วหันมาคบกับ Turbocharger มันเหมือนเป็นการยอมจำนนต่อยุคสมัยหรือเปล่าครับ
จะมองอย่างนั้นก็ได้ค่ะ มันคือการปรับตัวครั้งสำคัญเพื่อความอยู่รอด กฎหมายการปล่อยมลพิษที่เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เครื่องยนต์รอบจัดสูบเยอะแบบเดิมไปต่อได้ยากแล้ว การหันมาใช้เครื่อง V8 4.4 ลิตร Twin Turbo คือทางออก มันให้แรงม้ามากกว่าเดิม แถมยังมีแรงบิดมหาศาลมาตั้งแต่รอบต่ำ ทำให้มันขับง่ายและเร็วกว่าเดิมในชีวิตจริงมาก
แต่ผมได้ยินเสียงวิจารณ์เยอะเหมือนกันนะครับว่ามันหนักขึ้น พวงมาลัยก็เริ่มรู้สึกสังเคราะห์มากขึ้น มันทำให้ความเป็น M ลดลงไปหรือเปล่าครับ กลายเป็นรถที่เร็วแต่ไร้ชีวิตชีวาไปไหม
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แฟนพันธุ์แท้หลายคนรู้สึกแบบนั้นจริง ๆ มันสูญเสียความดิบและเสียงอันไพเราะของเครื่องยนต์ NA ไป แต่ในอีกมุมหนึ่ง F10 ก็ได้สร้างมาตรฐานใหม่ของความเร็วที่ใช้ได้จริง คือมันกดคันเร่งลดพลังมาทันที ไม่ต้องรอรอบเหมือนเมื่อก่อน
อืม ครับ
และที่น่าสนใจคือ F10 เป็น M5 รุ่นสุดท้ายที่ยังใช้พวงมาลัยแบบไฮดรอลิก ซึ่งยังให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติกว่าพวงมาลัยไฟฟ้าในยุคถัดมา ถือเป็นรอยต่อของยุคสมัยอย่างแท้จริงเลย
พอมาถึง F90 ในปี 2017 ดูเหมือน BMW จะฉีกกฎอีกครั้ง ด้วยการใส่ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ MX Drive เข้ามาใน M5 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ นี่มันไม่ขัดกับจิตวิญญาณดั้งเดิมของ M5 ที่เป็นรถขับหลังล่ะครับ
ตอนเปิดตัวใหม่ๆ ก็มีเสียงวิจารณ์แบบนั้นเยอะเลยค่ะ ว่านี่คือการทรยศต่ออุดมการณ์แต่ถ้ามองตามความเป็นจริงนะ ด้วยกำลังที่ทะลุ 600 แรงม้าไปแล้ว การจะถ่ายทอดพลังทั้งหมดลงพื้นด้วยล้อหลัง 2 ล้อให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วในสนามรบของซูเปอร์ซีดานยุคใหม่
อ๋อ คือมันจำเป็นแล้ว
ใช่ค่ะ ระบบขับเคลื่อน4ล้อจึงกลายเป็นความจำเป็น
แต่ที่ผมว่า BMW ฉลาดมากคือ การที่พวกเขายังใส่โหมดขับเคลื่อน 2 ล้อหลังล้วนๆมาให้ด้วย
ใช้โหมด 4-wheel drive เพื่อทำอัตราเร่ง0ถึง100 ในเวลาแค่ 3.3 วินาที ซึ่งเร็วระดับซูเปอร์คาร์
หรือถ้าวันไหนอยากจะ burn ยางเล่น
ก็แค่กดปุ่มเข้าโหมด two-wheel drive เพื่อปลดปล่อยความดิบเถื่อนแบบดั้งเดิมออกมาได้ F90 คือ M5 ที่เป็นอัจฉริยะทางเทคโนโลยี มันใช้เทคโนโลยีเพื่อควบคุมพละกำลังมหาศาล ไม่ใช่ปล่อยให้พละกำลังมาทำร้ายตัวตนของรถค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงปัจจุบันครับ G90 รุ่นล่าสุดปี 2024 การเข้าสู่ยุค M Hybrid แบบ Plug-in ที่มาพร้อมกับ V8 และมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมกัน 727 แรงม้า ฟังดูเหมือนจะเป็น M5 ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะ แต่ทำไมมันถึงกลายเป็นรุ่นที่ถูกวิจารณ์หนักที่สุดรุ่นหนึ่งไปได้ล่ะครับ
เพราะมันมาพร้อมกับการแลกเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ M5 ค่ะ เพื่อให้ได้พละกำลังมหาศาลและผ่านมาตรฐานไอเสียที่โหดร้าย BMW ต้องใส่ระบบไฮบริดและแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เข้าไป ผลก็คือน้ำหนักตัวรถพุ่งขึ้นไปถึง 2,435 กิโลกรัม
อะไรนะครับ
ชดเชยได้ไม่ทั้งหมด จนเกิดปรากฏการณ์ที่ไม่น่าเชื่อ คืออัตราเร่ง0ถึง100 ของ G90 ที่ 3.5 วินาที กลับช้ากว่า F90 รุ่นก่อนหน้าที่ 3.4 วินาที
อ้าว ช้ากว่าเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะต้องแบกน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมหาศาล มันเหมือนนักวิ่งกล้ามใหญ่ที่ต้องแบกเป้หนักๆ วิ่งแข่งกับนักวิ่งที่ตัวเล็กกว่า แต่ไม่ต้องแบกอะไรเลย
โหเห็นภาพเลย แล้วในแง่ของความรู้สึกในการขับขี่ล่ะครับ
นักวิจารณ์จากสื่อใหญ่อย่าง Top Gear สรุปได้น่าสนใจมากค่ะ เขาบอกว่า G90 มีความสามารถสูงอย่างไม่น่าเชื่อ มันเร็ว มันเกาะถนน แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเล่นเกมมากกว่าขับรถ
เหมือนเล่นเกม
ใช่ค่ะ มันขาดจิตวิญญาณหรือความขบถแบบ M5 รุ่นก่อนๆไป ความรู้สึกเชื่อมต่อระหว่างคนกับเครื่องยนต์มันจางลงไปมาก แต่ทางผู้บริหารของ BMW M ก็ออกมาชี้แจงนะคะว่า นี่คือหนทางเดียวที่จะทำให้เรายังคงได้ใช้เครื่องยนต์ V8 ต่อไปได้ในยุคนี้
อ๋อ เป็นการยอมแลกเพื่อรักษาหัวใจดวงเดิมเอาไว้
ประมาณนั้นเลยค่ะ
โอ้โห เป็นการเดินทางที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยการตัดสินใจที่ยากลำบากจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่รถซีแดนประกอบมือที่ใช้เครื่องยนต์รถแข่ง จนมาถึงอสุรกายไฮบริดที่หนัก 2 ตันครึ่ง
ใช่ค่ะ และมันก็พาเรากลับมาสู่คำถามแรกที่เราคุยกัน
จิตวิญญาณที่แท้จริงของ M5 คืออะไร
หลังจากที่เราไล่เรียงกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ดิฉันคิดว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่ชนิดของเครื่องยนต์ ไม่ใช่ระบบขับเคลื่อนหรือน้ำหนักตัวรถ แต่อาจจะเป็นความทะเยอทะยานที่จะไม่ยอมเป็นสองรองใคร คือความพยายามที่จะสร้างรถซีดานที่ทรงพลังและล้ำหน้าที่สุดในยุคสมัยของตัวเอง โดยไม่เกี่ยงว่าจะต้องใช้เทคโนโลยีอะไรเพื่อไปให้ถึงจุดนั้น
เป็นบทสรุปที่น่าคิดมากเลยครับ มันทำให้เราต้องตั้งคำถามต่อไปว่า ถ้าวันหนึ่ง M5 กลายเป็นรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ มันจะยังคงเป็น M5 ที่เรารู้จักได้อยู่หรือไม่ เป็นคำถามที่น่าสนใจว่าอนาคตจะให้คำตอบกับเราอย่างไร สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีและพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับ